สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักบอนสีนะคะ ช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวน วันนี้จะเอา บอนสีมาให้ชม นะ เดี๋ยวจะพูดเรื่องปัญหาบอนสีที่ปลูกไปแล้วนะคะ วันนี้มาดู อันนี้เป็นฮกหลงนะคะ ปลูกใส่กะละมัง บอนสีหน้าฝนพอเจอน้ำแล้วส่วนใหญ่แล้วใบจะเขียว สีก็ไม่ค่อยกัด สงสัยจะเป็นเพราะว่า โดนแสงแดดก็คือได้รับแสงแดดน้อยเกินไปนะคะ สังเกตดูนะคะ ทุกปีจะเป็นเหมือนกันเลย ทั้งที่บอนสีกระถางบางกระถางเนี่ย หัวใหญ่ๆ กัดสี น่าจะสวยนะคะ แต่ก็ไม่สวย บางใบก็จะมี ขอบใบน่ะที่เป็น ใบแห้งๆ เชื้อรากัดหมดแล้ว ที่สวนนี้ส่วนใหญ่ก็จะตัดออก บางต้นก็สมบูรณ์ แต่สมบูรณ์ก็ยังไม่พ้นที่จะเป็นขอบใบที่เป็นช้ำน้ำหรือที่เป็นเชื้อรา ก็จะแก้โดยการเอาขยับเข้ามาไว้ในร่มก่อน ส่วนต้นที่ยังอยู่ข้างนอก ก็จะโดน พวกเชื้อรา ก็คือน้ำในอากาศน่ะมันเยอะมากแล้วก็น้ำในดินในกระถางด้วย บวกกับอุณหภูมิ นี่ส่วนใหญ่และใบจะเขียว ปีที่แล้ว ช่วงหน้าแล้งๆนะต้นนี้นะใบฮาร์ปเลยนะคะ อันนี้พอยุบใบใหม่ขึ้นมา เขียวเยอะเลย เอามาให้ท่านผู้ชมชมดูว่าเป็นเหมือนกับสวนแม่ใหญ่แอ๊กไหม เจอน้ำมากก็ใบค่อนข้างจะเขียว โดนแสงแดดน้อย ใบก็ไม่ค่อยกัดสีนะคะ จะเอาออกไปวางกลางแสงแดดมากก็ไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักยิ่งพายุเข้ามาฝนตกทุกวันเลยนะคะ อันนี้อยู่ใต้ชายคา มีแสงแดดนำไรเล็กน้อย นี่เห็นไหมใบจะเขียวแทนที่จะ ขาวเยอะๆ ถ้าใบใหม่มาเล็กๆอ่ะหัวยังไม่แก่ก็ยังพอเป็นสีเขียวอยู่แต่นี่มันส่วนใหญ่หัวแก่จัดแล้วนะคะ เอามารวมๆกันไว้ที่เดียวกัน นี่ ไม่ค่อยป้ายสีเท่าไหร่ อันนี้ก็ยุบไปแล้วขึ้นมาใหม่นะคะ ช่วงก่อนโน้นเดือนก่อนโน้นยังไม่ได้ยุบใบอ่ะ ใบกัดสี ที่เห็นอยู่เป็นน้ำจับเกาะใบอยู่ตรงนี้เป็นน้ำฝนทั้งนั้น ก็เดินดูบ่อยๆนะคะ ลองเปิดลองพลิกจับดูใบเผื่อมีศัตรูก็ดูแลเขาไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ เวลาเราว่างๆก็มาดู บางต้นก็แข็งแรงดีนะ นี่แถวนี้จะแข็งแรงไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องใบช้ำน้ำเท่าไหร่ เจริญเติบโตได้เต็มที่ อันนี้เอามาให้ดูว่าถ้าเราเข้ามาล่มนะคะ ฝนตกเยอะๆ ใบช้ำน้ำอะไรถ้าเราตัดออก มันจะเกิดขึ้นมาใบใหม่แล้วจะสวย นี่ก็เกิดมาใบใหม่ แตกหน่อออกมาใหม่นะคะ อันนี้เป็นบอนสีฝาแฝดของแม่แอ๊กนะคะ เลี้ยงไว้ชอบ หัวใจมังกรกับองคุลิมานมุมนี้ เอามาเลี้ยงคู่กัน มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ นี่ หลายคนจะหลงสับสนกันนะคะ ระวังนะคะเวลาเลือก นี่อันนี้เป็นหัวใจมังกร หัวใจมังกรนี่เส้นกลางใบเขาจะเป็นสีเขียว แล้วก็จะเป็นขอบสีเขียวล้อมรอบ ก้านเขาจะออกแดงๆ มีสะพานด้วย แต่ถ้าเป็นองคุลิมานนะคะ ใบเขาจะยาวกว่าคล้ายๆกัน แต่ว่าขอบใบจะดำเขียวดำนะคะ ออกแดงออกดำประมาณนี้แหละ เดี๋ยวให้ดูบอนสีองคุลิมานอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ไง บอนสีองคุลิมานเนี่ย ก็เป็นขอบเขียวเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นใบยาวๆ ยาวกว่า ส่วนหัวใจมังกรเขาจะค่อนข้างใบหูจะกว้าง แล้วก็ทรงเหมือนรูปหัวใจ ก็มีเป็นเชื้อราอยู่เหมือนกันนี่ค่ะ ก็ไม่ได้ตัดออกใบเนี้ย นี่ว่าจะตัดออก หากรรไกรยังไม่เจอเลย ถ้าจะเด็ดออกมันเด็ดยากค่ะ มันเหนียวมากเลย ก้านใบของเขาจะเป็นสีดำนะ องคุลิมานเนี่ย คล้ายๆกันมากเลย ก็สังเกตได้ง่ายๆ ดูตรงก้านนะคะ องคุลิมานจะก้านใบจะค่อนข้างออกสีดำมากกว่าหัวใจมังกร หัวใจมังกรนั่นก้านใบของเขาจะเป็นสีออกใสๆแดงๆ แล้วก็มีสะพานด้วยนะ มีสะพาน ก็ดู ส่วนใหญ่ก็แข็งแรงนะคะ ใบนี่ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ช่วงนี้เพราะเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็โดนตัดใบไปเยอะเลย ก็ ตั้งใจจะเอามาเลี้ยงรวมๆกันไว้จะทำบอนฟอร์มกอนะคะเอาไว้ชมเวลา เขาเกิดขึ้นมาทำให้มี